เลิกกังวลและเปิดรับพลังของคุณ เพื่อนรักของฉัน เรารักคุณมาก ไม่มีอะไรหรือบุคคลใดในโลก ที่คุณต้องกังวล แน่นอนว่ามีผู้คนและสถานการณ์ที่ต้องการความสนใจ วิธีแก้ไขและความรักมากมาย มีวิธีที่มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือ แม้ในขณะที่คุณรู้สึกไร้พลัง ในกระบวนทัศน์สามมิติของความเป็นจริง มีวิธีต่างๆที่คุณสามารถหลีกหนีจากความวุ่นวาย มุ่งความสนใจไปที่ความห่วงใยในหัวใจที่สวยงามของคุณ แบ่งปันแสงสว่างของคุณกับผู้คน และสถานการณ์ที่คุณปรารถนาที่จะช่วยเหลือ คนหลายคนเรียนรู้ที่จะกังวล เป็นวิธีแสดงความรักของคุณ ความกังวลเกิดจากความรัก อย่างไรก็ตาม มันเป็นการแสดงออกถึงการสั่นสะเทือนในระดับต่ำ ซึ่งเต็มไปด้วยความกลัวในปริมาณมาก คุณรักแต่กังวลเกี่ยวกับความสามารถของคนที่คุณรักในการเปลี่ยนแปลง คุณรักแต่กังวลเกี่ยวกับประเทศ บริษัท หรือเพื่อนร่วมทางของคุณ คุณรักแต่ยังไม่ไว้วางใจพระเจ้า ที่จะเสนอวิธีแก้ปัญหา หลายคนเห็นคนอื่นแสดงความรักและความกลัว ด้วยความกังวลจนดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ เราเห็นความรักและความห่วงใยที่ลึกซึ้งและเร่าร้อนภายใต้ความกังวลของคุณ เรามุ่งเน้นที่การเสริมพลังความรักในตัวคุณ เราทำงานร่วมกับคุณ เพื่อช่วยให้คุณจดจำว่าคุณสามารถรับเอาความรักนั้นไว้ในหัวใจที่สวยงาม และฉายแสงให้กับแนวทางแก้ไข สถานการณ์ องค์กร ผู้คนที่คุณห่วงใย ความกลัวรู้สึกไม่ดี ความรักรู้สึกดี ความกังวลรู้สึกแย่ ตามลำดับของความกลัว ที่ปะปนมากับความรัก คุณไม่ต้องกังวล เมื่อคุณรู้สึกมั่นใจในพระคุณของพระเจ้า หรือรู้ว่าจะมีการแก้ไขสถานการณ์ที่คุณสนใจ คุณไม่ต้องกังวล เมื่อรู้ว่าคุณสามารถส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ หรือช่วยเหลือบุคคลหนึ่งได้ คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้วิธีการทำหรือตารางเวลา ที่คุณรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร คุณไม่ต้องกังวล เมื่อรู้สึกมั่นใจในความสามารถของบุคคลอื่น ในการช่วยเหลือตนเอง หรือแก้ไขปัญหา ความกังวลเกิดขึ้น เมื่อคุณไม่รู้ว่าต้องทำอะไร หรือไม่เชื่อว่าคนอื่นจะรู้ว่าต้องทำอะไร ในระดับที่ลึกกว่านั้น ความกังวลเกิดจากความพยายามควบคุม บางคนหรือบางสิ่งให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อสงบความกลัวของคุณ จดจ่อกับการสั่นสะเทือนของคุณเอง แล้วเรียกพลังของคุณกลับมา คุณต้องยอมจำนนต่อความจริงที่ว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง เด็ก สัตว์ ต่างดึงดูดสิ่งที่ตรงกับพลังงานที่พวกเขาปล่อยออกมา คุณไม่สามารถเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของบุคคลสำหรับพวกเขาได้ อย่างไรก็ตาม คุณสามารถเป็นตัวแทนที่ส่งพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้ เมื่อคุณอยู่ในอารมณ์ที่สดใส ในพื้นที่นี้ คุณสามารถมีอิทธิพลอย่างมากต่อการสั่นสะเทือนของผู้อื่นให้ดีขึ้นได้ คุณสามารถยกระดับ สร้างแรงบันดาลใจ และช่วยผู้อื่นเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือน โดยทำหน้าที่เป็นส้อมเสียง เมื่อคุณมีวิสัยทัศน์และพลังของสิ่งที่คนอื่นปรารถนา คุณจะช่วยให้พวกเขาปรับตัวเข้ากับแรงสั่นสะเทือนนั้นได้และรวดเร็วยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับเสียงประสานที่รวมเข้าในเพลง มีพลังมากกว่าเสียงเดียว วิญญาณสองดวงที่เข้าร่วมด้วยแรงสั่นสะเทือนที่คล้ายกัน จะยกระดับกันและกันขึ้น คุณสามารถให้ความคิดด้านอาชีพที่ยอดเยี่ยมกับลูกๆของคุณ มากกว่ากังวลเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา ในขณะที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเลย หรือคุณสามารถแสดงความรักและความรู้สึกมั่นใจในความสามารถของพวกเขาในการคิดออก ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาค้นพบความมั่นใจและได้ยินเสียงหัวใจของพวกเขาเอง คุณกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเจ้าตัวน้อยได้ และพวกเขาก็อาจจะวิตกกังวลได้เช่นกัน หรือคุณสามารถพักผ่อนในความปลอดภัยของพระเจ้า วางใจในคำแนะนำภายในของคุณ และปลูกฝังความรู้สึกวางใจในตนเองให้ลูกของคุณ พวกเขาจะปลอดภัยมากขึ้น เมื่อรู้ว่ามีคำแนะนำจากภายในมากกว่า เมื่อความวิตกกังวลทำให้พวกเขาไม่ไว้วางใจความรู้สึกของตนเอง คุณสามารถช่วยพวกเขาพบกับความสงบสุขและปลอดภัยได้ โดยการค้นหาของคุณเอง หากคุณพบความรักและความห่วงใยภายใต้ความกังวล และวิธีแสดงความรักนั้น โดยปราศจากความกลัว คุณจะกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในการดูแล และผู้ยกระดับที่ทรงพลัง เมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ คนอื่นจะสร้างความมั่นใจใหม่ในความสามารถในการเปลี่ยนแปลงของพวกเขา คุณจะสร้างแรงบันดาลใจ ในการแก้ปัญหา ที่สร้างสรรค์ คุณจะรับรู้คำแนะนำของคุณ ได้ชัดเจนขึ้น ความรักของคุณจะได้รับ เมื่อความรักนั้นบริสุทธิ์ ชัดเจน และไม่จม อยู่กับความกลัวอีกต่อไป เราไม่เคยกังวลเกี่ยวกับคุณ และเราไม่เคยกังวล เกี่ยวกับโลกของคุณ เรายังคงรัก และมุ่งแก้ปัญหาที่คุณต้องการ และโลกที่คุณต้องการสร้าง เรามีความเชื่อมั่นในความรัก ที่อยู่ในตัวเราทุกคน เมื่อไม่มีเธอก็นั่งรับความรักของเรา เราจะพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อนำคุณกลับไป สู่ความจริงที่ลึกซึ้ง และเปี่ยมด้วยความรัก ความจริงที่กังวล จะละลาย กลายเป็นแสงสว่างอันทรงพลัง แห่งความรัก ขอพระเจ้าอวยพรคุณ เรารักคุณมาก